อาการปวดข้อโดยเฉพาะที่เกี่ยวกับโรคของกระดูกและข้ออักเสบพบบ่อยในสัตว์ที่เป็นเพื่อนกับมนุษย์เช่นสุนัขแมวและม้าทำให้สัตว์เหล่านี้ไม่สามารถเคลื่อนไหวและทำกิจกรรมต่างๆได้ดีจากอาการปวดนั่นเอง โรคกระดูกและโรคข้ออักเสบพบประมาณหนึ่งในสี่ของสุนัขที่ได้เป็นสัตว์เลี้ยงลักษณะคล้ายโรคกระดูกและข้ออักเสบในมนุษย์มากๆดังนั้นจึงวินิจฉัยว่าเป็นรูปแบบของโรคที่เกิดขึ้นเองเพราะเนื่องจากสุนัขเหล่านี้ได้เลี้ยงอยู่ในสังคมเดียวกับมนุษย์นั่นเองจึงมีความน่าเชื่อถือมากกว่าสุนัขโดนกัดโดนแทะ สาเหตุและสรีรวิทยาโรคกระดูกและโรคข้อเสื่อมมีความแตกต่างจากมนุษย์โดยส่วนใหญ่เกิดจากการพัฒนาของกระดูกข้อสะโพกเจริญผิดปกติข้อศอกเจริญผิดปกติและความเสื่อมของข้อนั่นเองโดยไม่เกิดการบาดเจ็บจึงจัดเป็นโรคที่เกิดได้ตั้งแต่อายุน้อยๆและเป็นโรคที่เกิดตลอดชีวิตข้อที่มีปัญหามากที่สุดก็คือข้อสะโพกกระดูกส้นเท้าและข้อศอกนั่นเองเนื้อเยื่อทั้งหมดของข้อในหมาและสุนัขมีกระบวนการเสื่อมและความปวดมักเกิดขึ้นร่วมด้วยแม้ว่าความปวดจะทำนายไม่ได้ว่ามันเกิดขึ้นจากโรคกระดูกอักเสบก็ตามแต่สามารถทำนายและวินิจฉัยได้จากการเปลี่ยนแปลงของข้อการปรับเปลี่ยนของระบบประสาทส่วนกลางและส่วนปลายที่เกิดร่วมกับความเจ็บปวดทั้งหมาและแมวความปวดที่เกิดขึ้นจากโรคข้อทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในเรื่องการเคลื่อนไหวและการทำกิจกรรมที่ลดน้อยลงเชื่อว่าทำให้ความจำลดลงด้วยถ้าสุนัขของคุณมีอาการขาหลังอ่อนแรงจากโรคข้อเสื่อมแนะนำให้หาแอนตินอร์มาเพื่อลดปวดลดอักเสบให้น้องสุนัขแนะนำให้กินควบคู่กับ Calflex ช่วยเพิ่มน้ำไขข้อกระดูกและบำรุงระบบประสาททำให้น้องหมาฟื้นตัวและกลับมาเดินได้วิ่งได้อีกครั้งด้วยรักและหวังดีวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ